ตำรวจตรวจจับพ่อค้ายาไอซ์ได้ของกลาง 9.81 กรัม สารภาพขายให้นักท่องเที่ยวเกาะช้าง ขณะเก๋งฮอนด้าเหยียบเบรกกระทันหัน รถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าตู้โทรศัพท์และป้ายพังยับ ส่วนนาวาร่าเสียหลักชนรถพ่วง 18 ล้อยางระเบิด รถยนต์พังยับเยินพร้อมกระเด็นชนบ้าน และรถยนต์ขนปลาชนป้ายปลากระเด็นเต็มถนน คนขับรอดตายหวุดหวิดเหตุฝนตกถนนลื่น ต่อไปนี้พบกับบดิวรดาภูลเกษม ทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา โทร 039 542 355-6
นาเดียบายนาโนไวท์สุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของการลบรอยฝ้ากระจุดด่างดำ โทรศัพท์ 081 555 1171
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันกับดิฉันประดิวลดาภูลเกษมนะคะข่าวแรกของเราในวันนี้เป็นข่าวการจับกุมยาเสพติดได้ที่บริเวณท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติค่ะไปติดตามรายละเอียดของข่าวค่ะ ตำรวจจังหวัดตราดจับพ่อค้ายาไอซ์ได้ของกลางยาไอซ์ 9.81 กรัมตำรวจเผยลักลอบขายให้กับนักท่องเที่ยวบนเกาะช้างค่ะ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 8 พฤษภาคม 2555 พันตำรวจตรีวสุวัฒน์ เกณิกานนท์สารวัตรสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดพร้อมด้วยร้อยตำรวจตรียงยุทธอุดมศิลป์ ร้อยตำรวจตรีสุชาติมัทธบัณฑิตรองสารวัตรสืบสวนพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบได้นำตัวนายโคสิทธิ์หวนถนอมหรือห้อยอายุ 38 ปีอยู่บ้านเลขที่ 140/69 หมู่ 12 ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด หลังได้ติดตามจับกุมได้ที่ท่าเรือเฟอร์รี่ บ้านอ่าวธรรมชาติ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด พร้อมของกลางประกอบด้วย ยาไอซ์บรรจุในซองพลาสติกใสจำนวน 5 ถุง น้ำหนักรวมทั้งสิ้น 9.81 กรัม รถยนต์กระบะยี่ห้อฟอร์ดสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน บใบไม้ฉอชิง 1066 ตราด ผ้าเทปสีน้ำตาลที่ใช้พันถุงบรรจุยาไอซ์ เอกสารรับรองผลการตรวจปัสสาวะของนายโคสิตจากโรงพยาบาลตราด มาทำการบันทึกการจับกุมที่ห้องสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งว่านายโคสิตหวนถนอมมีพฤติกรรมในการลักลอบค้ายาเสพติด ทั้งยาบ้ายาไอซ์ โดยได้เดินทางไปทำมาหากินบนเกาะช้าง พร้อมนำยาเสพติดดังกล่าวไปจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวบนเกาะช้าง ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการติดตามพฤติกรรมของนายโคสิตหวนถนอมมาเป็นเวลานานกว่า 1 เดือนแล้ว กระทั่งวันนี้ในช่วงบ่ายได้รับแจ้งจากสายลับว่านายโคสิตหวนถนอมจะนำยาไอซ์มาส่งให้กับลูกค้าที่บนฝั่งจังหวัดตราด จึงได้ไปดักรอจนกระทั่งพบรถยนต์กระบะยี่ห้อฟอร์ดสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิง 1066 ตราด ขับขึ้นจากเรือเฟอร์รี่ จึงได้แสดงตัวขอตรวจค้นภายในรถยนต์และตามร่างกาย ปรากฏว่านายโคสิตหวนถนอมมีอาการลุกลี้ลุกลนตลอดเวลา จนกระทั่งพบซองบรรจุยาไอซ์จำนวน 5 ถุง ที่พันด้วยผ้าเทปใหญ่สีน้ำตาลตกอยู่ใกล้กับเท้าของนายโคสิต จึงได้นำตัวมาทำการสอบสวนที่ห้องสอบสวน พร้อมทั้งได้ทำการตรวจปัสสาวะนายโคสิตและพบว่านายโคสิตมีปัสสาวะสีม่วง จึงนำส่งโรงพยาบาลตราดเพื่อยืนยันอีกครั้ง หลังบันทึกการจับกุมแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหานายโคสิตว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์โดยผิดกฎหมาย จากนั้นจึงนำตัวและของกลางทั้งหมด ส่งให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ รถยนต์เก๋งฮอนด้าเหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้า ตู้โทรศัพท์และป้ายบอกทาง ในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บ2รายค่ะ ร้อยตำรวจโทวุฒิพงษ์ตระกูลวิรัตตันติ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนเสาไฟฟ้ามีผู้บาดเจ็บ2ราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งฮอนด้าซิตี้หมายเลขทะเบียนสศวแหวน 1663 กรุงเทพมหานคร สภาพรถยนต์พังยับ ภายในรถยนต์มีผู้บาดเจ็บเป็นชายอาการสาหัสหมดสติ มีบาดเจ็บตามร่างกายติดอยู่ภายใน จึงได้ช่วยกันนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากภายในรถยนต์ ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายเป็นหญิง บาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด ทราบชื่อต่อมาชื่อนายรุ่งเฉลิมเสียงเคราะห์ อายุ 28 ปี อยู่บ้านเลขที่ 25/1 หมู่ 3 ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมือง จังหวัดตราด และนางสาวแสงดาวแรงทน อายุ 35 ปี อยู่บ้านเลขที่ 403/4 หมู่ 2 ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า รถยนต์ของนายรุ่งเฉลิม ขับมาจากบ้านท่าเรือจ้าง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีฝนตกและถนนลื่น เห็นรถยนต์เหยียบเบรก จึงทำให้เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า ตู้โทรศัพท์และป้ายบอกทางเสียหาย รวมทั้งรถยนต์เก๋งที่ได้รับความเสียหายทั้งคัน ซึ่งร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด จะทำการสืบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง และชดใช้ค่าเสียหาย หลังมีทรัพย์สินของทางราชการเสียหายด้วยค่ะ อุบัติเหตุอีกรายกระบะนาวาร่าเสียหลัก พุ่งชน 18 ล้ออย่างระเบิด 2 ล้อ ขณะกระบะพังยับ ล้อขาดกระเด็นชนบ้านค่ะ เมื่อเวลา 2:30 น.วันที่ 9 พฤษภาคม 2555 ถนนสายตราดคลองใหญ่ บ้านท่าพริก ตำบลท่าพริก อำเภอเมือง จังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทวุฒิพงษ์ ตระกูลวิรัตันติ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถพ่วง 18 ล้อ และเสียหลักพลิกคว่ำ มีผู้บาดเจ็บติดภายในรถ หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันนาวาร่าสีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ 9393 ตราด สภาพรถพังยับเยิน ขณะที่ท้ายรถยังไปชนกับประตูบ้านของชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุเสียหายด้วย ล้อหน้าด้านขวาขาดออกมาจากตัวรถ ส่วนคนขับพลเมืองดีช่วยกันนำตัวออกจากรถ แต่บาดเจ็บเล็กน้อย ซึ่งญาติได้นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราดเอง ส่วนคู่กรณีเป็นรถพ่วง 18 ล้อ หมายเลขทะเบียน 700409 สระแก้ว ล้อหน้าด้านขวาทั้งสองล้ออย่างระเบิด และมีล้อหน้าของรถยนต์กระบะตกอยู่ใกล้กัน ทราบชื่อคนขับรถพ่วง ชื่อนายอุทัยภวภูตา อายุ 50 ปี อยู่บ้านเลขที่ 88 หมู่ 9 ตำบลสระขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งในที่เกิดเหตุป้ายจราจรยังถูกรถยนต์กระบะชนได้รับความเสียหายด้วย สอบถามนายอุทัยทราบว่าตนเองและภรรยาได้ขับรถพ่วงไปส่งของลงเรือในอำเภอคลองใหญ่ ขากลับเมื่อมาถึงบ้านท่าพริก ตนเองจอดรถบริเวณเกาะกลางถนน และลงไปเข้าห้องน้ำที่ป้อมยามบ้านท่าพริก ระหว่างที่กำลังเข้าห้องน้ำนั้นตนเองได้ยินเสียงดัง จึงได้รีบออกมาดูพบว่ารถพ่วงของตนเองถูกชนจนเสียหายค่ะ
ครับ มาจอดแล้วเดินเข้าห้องน้ำครับ ไม่รู้ผมก็ได้ยินเสียงโค้มผมก็เดินออกมา
สำหรับรายนี้นะคะเป็นรถกระบะขนปลาเหยื่อค่ะ เสียหลักชนกับป้ายบอกทางและก็ต้นไม้พังยับเช่นกัน ปลานั้นได้กระเด็นเกลื่อนที่เกิดเหตุ ส่วนคนขับนั้นรอดตายหวุดหวิดค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาวันที่ 9 พฤษภาคม 2555 บริเวณแยกท่าประดู่ ถนนสายสุขุมวิท ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนป้ายบอกทางและต้นไม้ มีผู้บาดเจ็บติดภายใน หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจุดสวนใน เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บออกมาจากรถยนต์กระบะแล้ว ซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ทราบชื่อเพียงชื่อนายพานุวัฒน์ไม่ทราบนามสกุล เป็นคนขับรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิง 506 ตราด สภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน ที่ชนเข้ากับป้ายบอกทางและต้นไม้เกาะกลางถนน ขณะที่ท้ายกระบะมีรังปลาเหยื่ออยู่ทำให้ปลาในรังตกกระจัดกระจายทั่วบริเวณที่เกิดเหตุ ต่อมาบิดาของนายพานุวัฒน์ได้นำรถกระบะอีกคัน เพื่อมาขนถ่ายปลาเหยื่อออกจากรถกระบะคันเกิดเหตุเพื่อนำไปส่งยังปลายทางต่อไป สอบถามบิดาของนายพานุวัฒน์ทราบว่าลูกชายกำลังนำปลาเหยื่อมาประมาณ1 ตัน เพื่อไปส่งที่ตำบลแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งมีฝนตกลงมา และทำให้ถนนลื่น จนลูกชายของตนเองเสียหลักพุ่งชนป้ายบอกทางและต้นไม้ โชคดีที่ลูกชายของตนเองไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเกาะติดสนามเลือกตั้งค่ะ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจ
ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวตราดทุกท่านไปเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดในวันที่ 2 มิถุนายน 2555 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีเป็นตัวแทนรับบัตร 2 ใบ ใบที่ 1 เลือกนายกกากบาทได้ 1 เบอร์ ใบที่ 2 เลือกสมาชิกสภากากบาทได้ 1 เบอร์ ท้องถิ่นจะเจริญก้าวหน้าถ้าชาวประชาพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ช่วงนี้มาติดตามเกาะติดสนามเลือกตั้ง นายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดตอนที่ 16 เตรียมความพร้อมเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างไรค่ะ ก่อนถึงวันเลือกตั้งเราควรเตรียมความพร้อมของตัวเองและสมาชิกในครอบครัวดังนี้ 20 วันก่อนวันเลือกตั้ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ที่ที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เขตชุมชน หรือที่เลือกตั้ง 15 วันก่อนวันเลือกตั้ง เจ้าบ้านจะได้รับหนังสือแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อให้ตรวจสอบชื่อ นามสกุล และที่เลือกตั้ง10 วันก่อนวันเลือกตั้ง หากเห็นว่าไม่มีชื่อตนเอง หรือมีชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ให้ยื่นคำร้องพร้อมหลักฐานเพื่อขอเพิ่มชื่อ ถอนชื่อ ต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น อย่าลืม ก่อนถึงวันเลือกตั้ง ท่านและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนควรตรวจสอบรายชื่อ หากพบชื่อของตนเองตกหล่น รีบแจ้งเพิ่มชื่อหรือพบชื่อของผู้อื่นไม่ใช่สมาชิกภายในครอบครัว แจ้งเพิ่มหรือถอนชื่อได้ตามรายละเอียดข้างต้น เพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองและคนในครอบครัวค่ะ ท้องถิ่นก้าวไกล ร่วมใจไปใช้สิทธิ์ ไม่คิดขายเสียง
นายกเท่าที่ผ่านมานะในภาคประชาชนในส่วนของชายขอบของชายฝั่งเนี่ย ผมก็เห็นในส่วนของการพัฒนา มาอย่างต่อเนื่องในส่วนของบนบกแต่ในส่วนของทางทะเลนะขอฝากไว้คนที่อาสามาเป็นตัวแทนของภาคประชาชนผมยังไม่เคยเห็นเรือของอบต.สักขี่อบต.ที่เป็นเรือที่คอยจะดูแลรักษาของทรัพยากรทางชาติทางทะเลและส่วนของอบจ.ผมยังไม่เคยเห็นเรือที่จะคอยไปดูแลและดูแลทรัพยากรทางชาติทางทะเลการอำนวยความสะดวกตรงนี้ของหน่วยงานท่านแล้วก็ดูแลทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้จริงจังและให้เห็นภาพว่าท่านตั้งใจจริงๆที่จะปกปักรักษาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวตราดทุกท่านไปเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดในวันที่ 2 มิถุนายน 2555 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีเป็นตัวแทน รับบัตร2ใบ ใบที่ 1 เลือกนายกกากบาทได้1เบอร์ ใบที่ 2 เลือกสมาชิกสภากากบาทได้1เบอร์ ท้องถิ่นจะเจริญก้าวหน้าถ้าชาวประชาพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงและพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันค่ะ
หากคุณไม่อยากเป็นรายต่อไป ต้องใส่ใจในกฎจราจร ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานขนส่งจังหวัดตราด
11-13 พฤษภาคมนี้พบกับของดีอันเลื่องชื่อของจังหวัดตราด ในงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราด ประจำปี 2555 บริเวณสวนรุกขชาติอำเภอเมืองจังหวัดตราด เลือกซื้อเลือกหาผลไม้คุณภาพระดับเยี่ยม สดๆจากสวนมาตรฐาน ทั้งเงาะระกำทุเรียน ลองกอง พร้อมสินค้าระดับ 3-5 ดาว ในราคาพิเศษสุด สนุกสนานกับการประกวดไก่พันธุ์พื้นเมือง สุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน การแข่งขันการประกอบอาหาร การแสดงดนตรีให้ชมฟรีตลอดงาน 11-13 พฤษภาคมนี้ พบกันให้ได้ ในงานวันระกำหวาน ผลไม้และของดีเมืองตราด ปี 2555 บริเวณสวนรุกขชาติ อำเภอเมือง จังหวัดตราด
ช่วงนี้มาติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงกันบ้างค่ะ นับถอยหลังงานวันระกำหวานผลไม้และของดีจังหวัดตราดประจำปี 2555 ณ ตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะคะสำหรับงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2555 ณ สวนลุกชาติ อำเภอเมือง จังหวัดตราดค่ะการจัดงานระกำหวานผลไม้และของดีจังหวัดตราดที่ได้มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อต้องการส่งเสริมและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรของชาวสวนโดยเฉพาะผลไม้หลากหลายชนิดที่อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตพอดีจากลักษณะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดตราดที่อยู่ปลายสุดแผ่นดินของประเทศไทยและมีพื้นที่ด้านหนึ่งติดฝั่งทะเลตะวันออกของอ่าวไทยทำให้สภาพของอากาศความชื้นและสภาพดินเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชกลุ่มไม้ผลเช่นทุเรียนเงาะมังคุดและลองกองเกษตรกรที่นี่จึงทำสวนผลไม้กันมายาวนานตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และสำหรับปี 2555 นี้ ผลไม้ทั้ง 4 ชนิดในพื้นที่จังหวัดตราด ทุเรียนออกสู่ตลาดแล้วร้อยละ 71.31 ยังเหลือรอเก็บเกี่ยวอีก 6,989 ตัน มังคุดออกสู่ตลาดแล้วร้อยละ 38.74 เหลือรอเก็บเกี่ยวอีก 11,567 ตัน เงาะออกสู่ตลาดแล้วร้อยละ 20.64 เหลือรอเก็บเกี่ยวอีก 65,883 ตัน ลองกองออกสู่ตลาดแล้วร้อยละ 18.58 เหลือผลผลิตอีก 6,750 ตัน และจนถึงวันนี้ปริมาณผลไม้ทั้ง 4 ชนิดของจังหวัดตราดออกสู่ตลาดแล้วร้อยละ 32.23 หรือ 43,360 ตัน จากปริมาณผลผลิตรวมทั้งหมด 134,549 ตัน ดังนั้นในงานวันระกำหวานผลไม้และของดีจังหวัดตราดปีนี้ ชาวตราดและนักท่องเที่ยวทั้งหลายไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ลิ้มลองผลไม้ของจังหวัดตราด เพราะผลไม้ทุกชนิดจะมีจำหน่ายในงานวันระกำหวานผลไม้และของดีจังหวัดตราด ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคม 2555 นี้ ณ สวนรุกขชาติ อำเภอเมือง จังหวัดตราดค่ะ
11-13 พฤษภาคมนี้พบกับของดีอันเลื่องชื่อของจังหวัดตราดในงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2555 บริเวณสวนรุกขชาติอำเภอเมืองจังหวัดตราด เลือกซื้อเลือกหาผลไม้คุณภาพระดับเยี่ยมสดๆจากสวนมาตรฐานทั้งเงาะระกำทุเรียนลองกองพร้อมสินค้าระดับ 3-5 ดาวในราคาพิเศษสุด สนุกสนานกับการประกวดไก่พันธุ์พื้นเมืองสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานการแข่งขันการประกอบอาหารการแสดงดนตรีให้ชมฟรีตลอดงาน 11-13 พฤษภาคมนี้พบกันให้ได้ในงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดปี 2555 บริเวณสวนรุกขชาติอำเภอเมืองจังหวัดตราด
จังหวัดตราดได้ประชาสัมพันธ์เชิงรุกเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปซื้อผลไม้คุณภาพราคาพิเศษภายในงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2555 ค่ะ จังหวัดตราดโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเร่งประชาสัมพันธ์งานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2555 โดยนายแสวงศรีทองนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการนำเจ้าหน้าที่ดำเนินการแจกจ่ายคูปองสมนาคุณเพื่อเข้าซื้อผลไม้คุณภาพในราคาพิเศษพร้อมด้วยแผ่นพับประชาสัมพันธ์งานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2555 แจกจ่ายตามโรงแรม รีสอร์ท ที่พักในจังหวัดตราด เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานดังกล่าว ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคมนี้ ณ บริเวณสวนรุกขชาติจังหวัดตราด นายนพดลศรีสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่า เพื่อเป็นการเร่งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การจัดงานในครั้งนี้ ทางจังหวัดได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์งานเชิงรุก นอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนแขนงต่างๆ โดยเฉพาะการแจกคูปองสมนาคุณ ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดตราด ให้เดินทางร่วมเที่ยวชมงาน โดยมีกิจกรรมตั้งจุดจำหน่ายผลไม้คุณภาพราคาพิเศษ ให้กับนักท่องเที่ยว โดยหอการค้าจังหวัดตราด ทั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงผลไม้คุณภาพของจังหวัด รวมทั้งเป็นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับเกษตรกรชาวสวนผลไม้ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิ การประกวดผลไม้ การแข่งขันกินผลไม้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวดสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน การประกวดไก่ชนพื้นเมืองของจังหวัดตราด ซึ่งเป็นสินค้าเอกลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดตราด ทั้งนี้จึงขอเชิญนักท่องเที่ยวเที่ยวชมงานในห้วงเวลาดังกล่าว และนักท่องเที่ยวสามารถขอรับคูปองดังกล่าว ได้ตามโรงแรม รีสอร์ท หรือเกสต์เฮาส์ต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดตราดค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สัญจรให้กับประชาชน เพื่อต้องการให้ประชาชนในพื้นที่นั้นได้มีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคค่ะ ที่ศาลาการเปรียญวัดหนองบัวหมู่ 2 ตำบลวังกระแจะ คณะแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลกรุงเทพตราด ได้เดินทางออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สัญจร ให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่ 2 ของตำบลวังกระแจะ ที่เดินทางมารับบริการเกือบ 200 คน โดยมีนายกนกใจรักนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะเดินทางร่วมในครั้งนี้ด้วยสำหรับการจัดโครงการดังกล่าวสืบเนื่องในโอกาสที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราดได้เปิดให้บริการมาเป็นเวลา 15 ปี จึงได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะจัดกิจกรรมทำความดีเพื่อตอบแทนสู่สังคมและประชาชนด้วยการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สัญจรเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยที่โรงพยาบาลมีต่อประชาชนในสังคมรวมถึงการสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมและครอบครัวอย่างมีความสุข ซึ่งการออกหน่วยครั้งนี้เพื่อตรวจวิเคราะห์ถึงปัญหาโรคต่างๆพร้อมทั้งมอบยาให้เพื่อใช้ในการรักษาและให้คำแนะนำปรึกษาในการป้องกันดูแลตนเองในเบื้องต้นได้อย่างถูกต้องและถูกวิธีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตร ระยะต่อไปปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้น เกษตรกรควรขุดลอกคูคลองและทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเมื่อมีฝนตกหนัก สำหรับชาวสวนผลไม้ควรเก็บกวาดผลที่เน่าเสียและร่วงหล่น ไปกำจัดให้ถูกวิธี ไม่ควรกองสุมไว้ในบริเวณสวน เพื่อเป็นการตัดวงจรชีวิตของโรคและแมลงศัตรูพืช ส่วนชาวสวนยางพาราควรดูแลสภาพสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อลดความชื้นภายในสวนป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะ โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ 6 เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ 039 542 355-6
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
ส่งท้ายข่าวของเราในวันนี้นะคะ เป็นภาพข่าวอุบัติเหตุที่เราได้รายงานให้ท่านผู้ชมทราบกันในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้เกิดฝนตกอยู่บ่อยครั้ง อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ทาง Facebook ของตราดทีวีนะคะ ขอบคุณแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com สำหรับวันนี้ดิฉันประดิวลดาภูลเกษมและทีมงาน ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ